สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2567 วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเพราะ หลายคนนะคะที่เป็นนักปฏิบัติอยู่ที่กำลังฝึกฝนตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมตัวเองเนี่ยปฏิบัติไปได้ช้านะคะ แล้วก็วนอยู่ที่เดิม วนลูปอยู่ที่เดิมนะคะ มีมากมายเลยค่ะ คนที่เป็นแบบนี้นะคะ รวมกระทั่งตัวน้อยเองในสมัยแรกๆที่ฝึกปฏิบัติก็เป็นเช่นนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องผ่านจุดนี้มา เพราะการปฏิบัติเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของความตั้งใจ ความตั้งมั่นมีสัจจะในการตั้งใจในการประพฤติปฏิบัตินะคะ แล้วก็ความใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ แต่ไม่คาดหวังนะ แต่ต้องไม่คาดหวังไม่ยึดติดในสิ่งที่เราเคยทำได้ในอดีต แล้วก็ไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมีพระพุทธองค์ท่านแบ่งคนเป็น4ประเภทนะคะ ในส่วนของประเภทแรกเนี่ยก็คือผู้ที่เป็นสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ก็คือคนที่ปฏิบัติง่ายรู้ได้เร็วนะคะ แล้วก็สุขาปฏิปทาทันทาภิญญา ก็คือปฏิบัติง่ายแต่รู้ได้ช้านะ แล้วก็ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ก็คือปฏิบัติยากแต่ว่ารู้ง่าย แล้วก็อีกคนที่ส่วนที่4ก็คือทุกขาปฏิปทาทันทาภิญญา ก็คือทั้งปฏิบัติยากและก็รู้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนมันจะไปเปรียบเทียบกันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูว่าทำไมเราเฝ้าเพียรพยายามอยู่ มีความวิริยะอยู่นะ สวดมนต์ก็ทำเช้าทำเย็นสม่ำเสมออยู่ รักษาศีลก็รักษาศีลอยู่ ทำทานก็ทำทานอยู่ แต่ทำไมการทำจิตตภาวนาเนี่ยมันถึงไม่ก้าวหน้า มันถึงไม่ไปไหนเลยนะคะ น้อยก็ได้พิจารณานะ แล้วก็สรุปเป็นข้อสรุปมา แล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังที่กำลังพยายามอยู่ กำลังตั้งใจอยู่ ก็อย่าเสียกำลังใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนะหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่มันทำให้เรา ฝึกจิตตภาวนาแล้วไม่ก้าวหน้าเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีความคาดหวังนะเรามีความคาดหวังว่ามันจะสงบ นะ มันจะสงบแล้วเราก็ตั้งใจอย่างยิ่งนะความตั้งใจเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราตั้งใจกำกับสติแล้วเราไปกด เพื่อให้เกิดความคาดหวังกดความรู้สึกต้องได้ต้องคือจดจ่อแล้วกดความรู้สึกว่ามันต้องได้อะไรเงี้ยนะคะตรงนี้แหละค่ะที่ มันไม่โล่งกิเลสมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอาหารของกิเลส มันเป็นอาหารของความยึดมั่นถือมั่นไปเลยนะคะมันทำให้เรา ไปยึดในผลที่จะได้ก็คือความสงบมันก็เลยทำให้เราทำเหตุไม่ดี นะคะตรงนี้เราจะต้อง ฝึกซักฟอกตัวเองฝึกในการเฝ้ามองกิเลสในตัวเองตรงจุดนี้นะคะข้อแรกคือความคาดหวัง ในการ คาดหวังในผลของการปฏิบัติแต่ว่าไม่ได้ ทำเหตุให้ดี นะทำให้การปฏิบัติเนี่ย มันไม่ก้าวหน้า นะคะอันที่สองก็คือความยึดติด ความยึดมั่นถือมั่น ว่าเราทำแบบนี้นะแล้วก็ มันเคยเป็นแบบนี้แต่ว่าพอเราทำอีกทำไมมันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราไปยึดติด ในผลไม่ใช่ในสิ่งที่เรากระทำอยู่ก็คือเหตุนั่นแหละเราไปยึดติดในเหตุ อย่าลืมนะคะว่า ธรรมะเป็นอนัตตานะคะสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนก็คือมันไม่สามารถเข้าไปยึดได้มันจะเป็นอากาลิโกมันจะเป็น เวลามันเกิดมันจะเกิดเองนะคะ เรา จะต้อง สภาวะจิตของเราเนี่ยมันจะต้อง เท่ากับความเป็นธรรมชาติคือ มันจะต้องไม่คาดหวัง มันจะต้อง วางเฉยได้นะวางเฉย ไม่ยินดีไม่ยินร้ายเขาเรียกว่าการวางจิตเนี่ยจะต้อง จะเรียกว่ายังไงไม่กำกับไม่เข้าไปกำกับ นะคะปล่อยให้เป็นธรรมชาติมันจะเกิดก็เกิดมันจะไม่เกิดก็ไม่ต้องเกิดนะมันจะฟุ้งก็ฟุ้งมันจะไม่ฟุ้งก็ไม่ฟุ้งแต่เราทำหน้าที่แค่อยู่ในปัจจุบันขณะ เรา กำกับสติ อยู่ในปัจจุบันขณะแค่นั้น นะคะนี่คือสิ่งที่ มีนักปฏิบัติหลายท่าน ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่เข้าถึงเพราะมันมีการต่อสู้กับกิเลสอยู่นะดังนั้นเนี่ยการที่เราปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเนี่ยมันก็คือเรื่องของความ ยึดมั่นถือมั่น และคาดหวังยึดในผลของการปฏิบัติ แล้วก็ยึดในวิธีการที่เคยปฏิบัติได้ นะคะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยวางนะถ้าเราทำ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ก็คือการกำกับสติ อยู่กับ คำบริกรรมพุทโธให้อยู่ในปัจจุบันขณะเราทำแค่นี้ นะเราทำแค่นี้แล้วพอเราทำแค่นี้เนี่ย ความรู้เนี่ยมันจะเกิดตรงนี้แหละ อะไรต่างๆที่มันเป็นความรู้ที่มันเป็นความอัศจรรย์หรืออะไรต่างๆมันจะเกิดณจุดนี้ณจุดที่เราอยู่ในปัจจุบันณจุดที่เรามีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรมได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จิตเนี่ยมันจะละเอียดมันจะเร็วนะเวลาที่เรา ทำจิตตภาวนาเวลาที่เราบริกรรมพุทโธเนี่ย ความฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นสัญญามันผุดขึ้น เวทนามันผุดขึ้นสังขารมันผุดขึ้นถ้าเราสติไม่เร็วสติไม่มีกำลังเนี่ยเราจะไม่รู้ทัน เราจะรู้ไม่ทัน ความฟุ้งซ่านเราจะรู้ไม่ทันสัญญาที่มันผุดขึ้นเราก็จะเผลอนะเราก็จะเผลอไป แล้วก็คิดตามดูความคิดไปเรื่อยๆเราก็ออกเป็นสมุทัย พอมันเป็นสมุทัยนะคะมันก็ไม่เกิดอะไรมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรมันก็ทำให้ทุกข์พอเรารู้สึกตัวปุ๊บอ้าวออกมา ส่งจิตออกนอกแหละนะส่งจิตออกนอกก็มันเป็นก็เรียกว่าเป็นไปตาม ตัณหานะฮะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเข้าไปเป็นผู้คิดก็เป็นทุกข์ไปนะเพราะมีสมุทัยเนี่ยมันก็เลยเกิดทุกข์นะดังนั้นเนี่ย ทางของมรรคคือทางของธรรมะเนี่ยคือการกำกับให้สติเข้าไปตั้งมั่นอยู่ภายใน ตั้งมั่นอยู่ในฐานที่ตั้งของใจ นะเพราะว่ากิเลสมันจะดึงเราออกนอกธรรมนี่ก็จะ ต้านแล้วก็จะดันเข้าไปอยู่ตรงกลางใจดังนั้นในขณะที่เราฝึกจิตตภาวนาเนี่ย มันจะต้องมีช่วงเวลาของธรรมะสู้กับกิเลส อยู่ในสมถกรรมฐานนี่แหละค่ะ มันจะมีช่วงเวลาที่เราในขณะที่เราฝึกมาเรื่อยๆทุกวัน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 สม่ำเสมอเนี่ยมันจะเกิดการเรียนรู้ถ้าสติเราตั้งมั่นมีกำลังมากขึ้นเนี่ยนะเราจะ เกิดความรู้เกิดขึ้นในขณะที่เราตั้งมั่นในสมาธิได้แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่พิจารณากายก็ตามนะคะแต่ความรู้ที่มันเกิดขึ้นในสมาธิเนี่ยปัญญามันก็จะสอนว่าโอ้นี่กิเลสนะเราก็เอาธรรมสู้กับมันเราเห็นกิเลสมันวนออกมันพยายามที่จะทำให้สตินี่ดึงออกไปข้างนอกลากกิเลสลากไปลากมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ธรรมนี่กำกับสู้กับมันนะ ตรงนี้แหละเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ว่าธรรมะสู้กับกิเลส นะ ในระหว่างที่เราเรียนรู้เนี่ย มันจะทำให้ ใจเราเข้มแข็งขึ้นเพราะเราเริ่มมองเห็นกิเลสแล้ว เราเริ่มมองเห็นความฟุ้งซ่านของตัวเองเราเริ่มมองเห็นความคิดของตัวเองที่ไม่ได้สาระอะไรเลยตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยความคิดมันขึ้นมาแล้วนะไม่รู้คิดเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าความคิดเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นสาระประโยชน์อะไรให้กับตัวเราเองมันไม่ได้เกิดปัญญามันไม่สามารถทำให้เกิดปัญญาทางธรรมได้มันมีแต่พาเราออกนอกลู่นอกทางหลงไหลไปตามกิเลสหลงไหลไปในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะนะคิดเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้คิดเรื่องนี้ปรุงเรื่องนั้นไปเรื่อยเลยนะทีนี้เนี่ยถ้าเราฝึกอยู่อย่างนี้เนี่ยเราอย่าไปท้อนะเราอย่าไปคิดว่าเราฝึกไม่ก้าวหน้านี่แหละค่ะคือก้าวหน้าก้าวหน้ายังไงก้าวหน้าก็คือการที่เรา มีธรรมะตั้งสติอยู่ในฐานที่ตั้งได้แล้วเราเห็นกิเลส ถ้าเราเห็นกิเลสเนี่ยใช้ได้แล้ว นะถ้าเราเห็นกิเลสในตัวเองเนี่ยใช้ได้แล้วถือว่าใช้ได้แล้วนะคะเพราะว่าเมื่อเราเห็นมันเนี่ยมันจะหายไป มันจะค่อยๆลดลงมันจะค่อยๆลดลงจากที่เราเคยคิดฟุ้งซ่านคิดมาก มีการเปรียบเทียบเป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจมันจะค่อยๆลดลงจนกระทั่งหายไป นี่ไงคะคือความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยไปวัดความก้าวหน้าจากการที่จิตต้องสงบ เป็นสมาธิเท่านั้นไม่ใช่นะคะในระหว่างทางเรามีความสำเร็จ เล็กๆสำเร็จน้อยๆไปนะคะค่อยๆค่อยๆคืบค่อยๆคลานเป็นการที่เราฝึกเห็นกิเลสในใจเรา นะเห็นความขี้โมโห เห็นความขี้ใจน้อยเห็นความคิดฟุ้งซ่านนะเห็นความปรุงแต่งไปในทางที่ไม่ดีเห็นความ อคติในใจเห็นความขี้อิจฉาเห็นความโลภเห็นความตระหนี่ นะคะตรงนี้คือ คือการพัฒนาใน การทำจิตตภาวนาทั้งนั้นเลยนะคะเพราะก่อนที่เราจะ ก้าวขึ้นสู่ วิปัสสนาสนามแห่งวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ในขณะที่เราฝึกสมถกรรมฐานเนี่ย เราจะต้องลดละกิเลสให้ได้มากที่สุด จากการทำอย่างไรก็คือจากวิธีการนี้แหละเวลาที่เราฝึกสติให้เรากำกับสติ ให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ ให้อยู่เป็นปัจจุบันขณะ อยู่แค่นั้น อยู่แค่นั้นแต่อย่าไปกด จิตคือหมายความว่าคำว่ากดนี่หมายความว่าอย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวังว่า มันต้องสงบ อย่าไปคาดหวังว่าผลที่ได้มันจะต้องเหมือนเมื่อวานเพราะเมื่อเราทำแบบเมื่อวานเลยวันนี้เราก็ทำแบบเมื่อวานเลยมันจะต้องได้ผลแบบเมื่อวาน อันนี้ผิด นะคะเราทิ้งไป ผลที่ได้เมื่อวานทิ้งไป ปล่อยเพราะมันเป็นสัญญาไปแล้วนะคะเราก็กำหนดสติให้อยู่กับปัจจุบันธรรม นะคะ กำกับให้อยู่ในปัจจุบันธรรมอยู่กับคำบริกรรมพุทโธเวลาเผลอไปให้รีบกลับมาเวลาเผลอไปให้รีบกลับมาอย่าปล่อย ให้เผลอนานแล้วไปตามดูตามนั่นกิเลสลากไปแล้วนะนั่นคือเราถูกกิเลสลากไปแล้ว ทีนี้ ช่วงเวลานี้แหละที่น้อยบอกว่าพอเราตั้งสติเนี่ยเราก็จะเห็นนะเดี๋ยวเราก็จะเห็นสัญญาผุดขึ้นเดี๋ยวเราก็จะเห็น ความปรุงแต่งเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับ เราฝึกอย่างเงี้ย มันสนุกนะเห็นมันเกิดเห็นมันดับเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย ในเวลาที่เราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า จิตใจเนี่ยมันกำลังเข้มแข็งขึ้นสติมันกำลังเข้มแข็งขึ้นเพราะมันได้ฝึก มันได้ฝึกเห็น มันไม่ได้ฝึกคิดมันได้ฝึกเห็นพอฝึกเห็นใครเป็นผู้เห็นใจเนี่ยเป็นผู้เห็นผู้รู้เนี่ยเป็นผู้เห็นเราไม่ได้ฝึกคิดเราฝึกเห็นพอเราเห็นปั๊บมันเกิดมันดับเห็นมันเกิดมันดับเนี่ยพอเราเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเราก็ทวนกระแสเข้ามา เราก็ทวนกระแสเข้ามาใครเป็นผู้เห็น นะใครเป็นผู้เห็นสติมันจะมีกำลังละนะสติมันจะมีกำลังตั้งมั่นอยู่ในฐานที่ตั้งได้แล้ว เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าความก้าวหน้า ในการฝึกจิตตภาวนาในขณะที่เราฝึกสมถกรรมฐาน เราไม่ได้มุ่งหมายไปที่ความสงบ นะแต่เรามุ่งหมายอยู่ในปัจจุบันขณะ เมื่อเราอยู่ในปัจจุบันธรรม อยู่กับคำบริกรรมพุทโธจนกว่าคำบริกรรมพุทโธเนี่ยจะทิ้งตัวเองออกไปหลุดออกจากความนึกคิดเพราะว่าคำบริกรรมพุทโธก็เป็นสมุทัยฝ่ายมรรค เมื่อจิตมีกำลังเข้มแข็งมากขึ้นมันจะหดเข้ามามันจะรวมตัวเข้ามาพอรวมตัวเข้ามาปุ๊บเนี่ยคำบริกรรมพุทโธซึ่งเป็นสมุทัยอยู่นอกเนี่ยมันจะหลุดออกไปเอง ทีนี้ก็จะเหลือแต่จิตล้วนๆที่รวม นะที่รวมมาแล้วมีสติกำกับ มีสติกำกับจิตเนี่ย ไม่ให้แส่สาย ไม่ให้ไหลไปตามสัญญา เวทนาสังขารให้ตั้งมั่นอยู่แล้วเราก็ดูมัน นะแล้วก็ดูมันดูมันเกิดดูมันดับดูมันเกิดดูมันดับฝึกอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกว่ากำลังสติเราจะเข้มแข็ง ผลจากการที่เราฝึกตรงนี้เนี่ย เวลาที่เราออกจากสมาธิแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะเราจะเห็นตัวเองนะเราจะเห็นตัวเองว่า ตัวเรามีรู้สึกเราเข้มแข็งขึ้นนะมีเหตุการณ์อะไรมากระทบเนี่ยมันไม่รู้สึก แล้วมันมีสติในการ เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างหนักแน่นมั่นคงไม่ปรี๊ดปราดไม่วู่วามไม่กระวนกระวายไม่เร่าร้อน นะคะตรงจุดนี้เนี่ย เรา พยายามคือบางทีเราฝึกอยู่คนเดียวเนี่ย เราก็มองไม่เห็นตัวเองเราก็จะต้องมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรมีกัลยาณธรรม ที่ช่วยชี้แนะนะคะบางทีเนี่ย ผงเข้าตาเนี่ยเราก็ต้องอาศัยคนอื่นเคลียร์ออกนะในมุมของเราเรามองว่าเราไม่ก้าวหน้าแต่แท้ที่จริงแล้วเรายังมองไม่เห็นอีกมุมหนึ่งต่างหากเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติ ขอให้ทำทุกวันเถอะค่ะขอให้ทำเช้าทำเย็นอาจจะ20นาที ตอนเช้า20นาทีตอนเย็นนั่งสมาธินะคะแล้วในระหว่างวันเราก็บริกรรมพุทโธนึกคำว่าพุทโธพุทโธแล้วให้สติอยู่กับคำบริกรรมพุทโธเนี่ยเพราะในระหว่างวันเนี่ยเราสามารถเห็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาได้ที่มันเกิดที่มันดับ เราสามารถเห็นสัญญาเวทนาสังขารที่มันเกิดดับเกิดดับในความรู้สึกในขณะที่เราลืมตาเนี่ยเราสามารถเห็นได้ขอให้เรามีกำลังสติ อยู่ในกายตั้งมั่นอยู่ในฐานที่ตั้ง ตั้งอยู่ตรงความว่าง ว่างจากอารมณ์ทั้งปวงว่างจากความยินดีว่างจากความยินร้าย ปราศจากความยินดีปราศจากความยินร้าย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา กำกับสติให้อยู่ตรงอุเบกขาเวทนาได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ตรงนั้นแหละ สมาธิเนี่ยมันจะตั้งมั่นได้เร็วเวลาที่เรามาฝึกนั่งสมาธิในช่วงเย็นหลังจากสวดมนต์ภาวนาหรือช่วงเช้าตื่นนอนหลังจากที่เราสวดมนต์ภาวนาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ เป็นการซ้อมกำลังสติเนี่ย ให้แน่นหนามากขึ้นนะคะเวลาเรามาฝึกสมาธินั่งสมาธิเนี่ยมันก็จะรวมได้เร็วนะเป็นกำลังใจให้กับนักปฏิบัติทุกท่านนะคะเช่นเคยก็อย่าฆ่าตัวตายเพราะว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นบาปอย่างยิ่งถึงแม้ว่าเราจะเสียใจท้อใจหมดกำลังใจมืดแปดด้านก็ตามนะคะอารมณ์เหล่านั้นน่ะมันมาเพียงชั่วคราวและมันก็ไป เพราะว่ามันไม่ใช่เรามันเป็นสัญญามันเป็นสัญญาอารมณ์เราอย่าไปยึดนะถ้าเรายึดเนี่ยเราจะทุกข์แต่ถ้าเราไม่ยึดเราปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ท่านใดที่ ทำกรรมกับผู้อื่นไว้นะแล้วก็ อยากจะ ปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้มันมาหลอกหลอนเราก็ภาวนาพระคาถาพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ แล้วก็ติดตามเพิ่มเติมได้ในเพจนภัควานะคะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ